พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้า อยู่ไม่นาน จะพบ จะพ้องผ่าน เพียงเสี้ยววันของคืนวัน ใจจริง ไม่อยากจาก เพราะยังอยาก เห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนทาน ย่อมร้าวราน สลายไป
หญิงชราคนนี้ สวดมนต์ไหว้พระไปวัด ตลอดโดยไม่รอให้ถึงวันพระค่อยไป เธอจะเดินยักแย่ยักยัน ได้ไม้อันหนึ่ง จะเรียกว่าไม้เท้าก็ได้ เป็นไม้ที่เธอเอาไว้ใช้เขี่ยใบไม้ เพราะทางไปวัดนั้นเป็น ป่า ป่าที่ว่านี่ก็เป็นป่าใหญ่ และก็ เป็นป่าช้าส่วนหนึ่ง จะต้องเดินลัดป่าเข้าไป เพราะวัดนั้นเป็นวัดป่า เข้าป่าที่ไม่มี ศพก็ก่อนถึงวัดก็จะเป็นที่ฝังศพก็เป็นป่าเดียวกัน เธอทำอย่างนี้เป็นประจำประจำ และเธอไปวัดเธอไม่มีอะไรไปนอกจากข้าว เธอมีแค่ข้าวไปเท่านั้น ข้าวที่ ไม่ค่อยเต็มเม็ดด้วยนะ เพราะว่าเธอแก่ชรา ทุ่งนาของเธอก็ เขายึดไปหมดแล้ว แปลงสุดท้ายก็เป็นที่ดินที่ บ้านของเธอเป็นกระต๊อบเล็กๆมีที่อยู่ประมาณงานกว่าๆแล้วก็ ท้องนา นับแล้วก็ไม่กี่ไร่หรอก แต่ว่าเนื่องจากลูกชายนั้น ไปมีคดีความ ก็ต้องเอาไป ขายเอาไปจำนอง ไปขอร้อง ให้นายทุน ไปประกันตัวลูกชายออกมา หัวอกมารดานะเนาะ ก็คงจะนอนไม่หลับล็อกถ้ารู้ว่าลูกตัวเองนอนอยู่ในคุกนะเนาะ นั่นคือ ทรัพย์สินของหญิงชราคนนี้ ไม่มีอีกแล้ว แต่ในทุนเจ้าของที่ เขาเอาเงินไปประกันตัวลูกชายนั้น เขาก็ไม่ได้ไล่ไปไหนเขาก็ให้อยู่ นี่คือเรื่องราวของหญิงชราคนหนึ่ง กับลูกชาย ที่ ถือว่าเป็นหนุ่มใหญ่ หัวร้อน การเดินทางของหญิงชราไปที่วัดเป็นเรื่องปกติที่ชาวบ้านทั้งหลายจะคุ้นชินอยู่เป็นประจำ ใช่ มันคืออาหารที่จะเอากลับใส่ตะกร้า กลับจากวัดมาวางไว้ เพราะว่า ลูกชายของหญิงชราคนนี้ จะกลับมา ไม่รู้ตอนไหน แต่กลับมาทุกวันอยู่ หนึ่ง มากินข้าวหิวโซมา สอง มาถาม ว่า มีเงินไหม ก็คนที่ ตะกร้ามาก ถ้ามีก็จะเก็บไป เขาก็ทำเป็นประจำเหมือนกัน คือมา ขอข้าวมากินข้าวมาขอเงิน มาดูว่ามีใครเอาเงินมาให้แม่ตัวเองไหม ถ้ามีก็จะมาเอาไป นี่คือชีวิตของ หญิงชราคนนี้ กับผู้ชายวัยดึกคนหนึ่ง ที่ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดออกเมื่อไหร่ พระภิกษุ ในวัดในวา หรือแม้แต่ชาวบ้าน ก็เอ็นดูสงสาร แต่ถ้านึกถึงหน้าลูกชายของคุณยายนี่เมื่อไหร่ ก็รู้สึกจะ คลายความสงสารลงมาบ้าง เพราะ ลูกชายของคุณยายนี้ไปสร้างปัญหาสร้างวีรกรรม จนมันยากที่จะสงสาร เขาบอกว่า มองไกลได้เห็น มองใกล้ได้จ้อง แต่ถ้าไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของ ก็ได้มองเห็น เท่านั้นเอง มีทางจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ ความตายเป็นสัจธรรมจริงหรือไม่ ก็ต้องถามกลับว่า ใครกล้าเถียง พญามัจจุราช ใช่ คุณยายวัยแปดสิบเจ็ดปี ที่ต้องเดิน เท้า ด้วยรองเท้าคีบ ที่ ตรงส้นเท้าก็เป็นรูโหว่แล้วเพราะว่ามันบางจนจนเป็นรอย ส้นเท้าแล้ว กับไม้ เอาไว้เขี่ย เขี่ยใบไม้หาเห็ด เพื่อได้เห็ดก็จะได้ไปร่วมบุญกับเขาด้วย หลวงตาที่วัด ก็พูดกับคุณยายเสมอว่าเออ ยายเอ้ย มาวัดนี่นะ อย่าไปคิดมาก มีข้าวมาก็มา ไม่มีข้าวมาก็มา ว่าแต่ต้องมานะ ถ้าไม่มาเนี่ย มันจะลำบากนะ เพราะเดี๋ยวไอ้แนวนั้นมันกลับมา ก็จะไม่มีอะไรให้มันกิน เดี๋ยวมันก็จะ สร้างปัญหาให้นะ นี่คือความห่วงใยเอ็นดูเมตตา ของหลวงตาที่วัด คุณยายก็มองด้วยความ ซาบซึ้งในพระเมตตา ที่หลวงตาพระสงฆ์องค์เณรในวัดนั้น มีให้ ก็ก้มน้อมรับ การที่ไปวัดทุกวัน แล้วก็ต้องห่อกับข้าวมาทุกวัน ข้าวที่จะห่อกลับมากับข้าวที่ห่อกลับมา ไม่ได้หมายความว่า พระ ฉันเสร็จแล้วจะห่อกลับมาเลยนะ ต้องรอเขากินทั้งหมดก่อนคนที่ไปวัดกินกันเรียบร้อยเหลือเท่าไหร่ ค่อยได้ห่อกลับมานะ ดีหน่อยตรงที่ว่าชาวบ้านเขาก็รู้และเห็นใจเขาก็ไม่กินกันเยอะหรอกเขาก็พากันกันไว้อ้าวยายนี่เอากลับไปนะ แกก็ได้ห่อทำอย่างนี้เป็นประจำ จนอยู่วันหนึ่ง จะลุกไม่ขึ้น รู้แต่ว่า แกฝัน คุณยายนั้นฝัน ฝันว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ๆคนหนึ่ง นุ่งชุดโจงกระเบน แล้วก็ใส่ เสื้อสีขาว โจงกระเบนสีขาว ผู้ชายร่างใหญ่ หน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มีเมตตามีไมตรีจิต มาบอกคุณยายว่าคุณยาย ผมมารับ ไปบ้านคุณยายที่สร้างไว้ คุณยายในความฝันก็เลย ตกใจว่า บ้านฉันไม่มีแล้ว บ้านฉันน่ะ ก็มีแต่กระท่อมนี่แหละท่านท่านเป็นใคร ฉันไม่เคยมีเงินมีทองเอาไปซื้อไปสร้างที่ไหนหรอกท่านเอ้ย ไม่มีได้ยังไงคุณยาย เอาตามมาตามมาเดี๋ยวจะพาไป คุณยายนั้นโดยนิสัยก็เป็นผู้ที่ไม่ปฏิเสธใครอยู่แล้วไม่ว่าจะในฝันหรือในความเป็นจริง ก็ไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้ว ก็ พยักหน้าแล้วก็เดินตามไป ระหว่างทางที่เดินไปก็คุ้นๆนี่ทางนี้ เคยมาเป็นประจำ เหตุผลที่คุ้นๆเพราะคุณยายแกเดินประจำอยู่แล้วล่ะ ทางที่แกคุ้นๆก็คือทางไปวัดนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าเที่ยวนี้แกไปในความฝัน แกไม่ได้ไป ด้วยสังขารร่างกาย แกเดินไปในความฝัน แต่ว่า มันแปลกตรงที่ว่า เท้าแกก็ไม่ได้ใส่รองเท้า แต่ทำไมมันนุ่มเท้า ทั้งที่มองที่พื้นก็มีทั้งน้ำทั้งก้อนหินเล็กๆเต็มไปหมด แต่ทำไม มันนุ่มเท้าเหมือนเดินบนพรม ชายชุดขาว เดินนำหน้าไปไม่ได้กล่าวอะไรด้วย เดินเงียบ และที่สำคัญผู้ชายคนนั้น เดินเป็นแนวตรง ทั้งที่ทางนั้นคดเคี้ยว แต่เขาก็เดินเป็นแนวตรง คุณยายเดินตามคุณผู้ชายคนนั้นไป เห็นผู้ชายคนนั้นเดินตรงไปโดยไม่หลบต้นไม้ใหญ่ โดยสัญชาตญาณธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องหลบ แต่ก็หลบไม่ได้ จำเป็นจะต้องเดินตามตูดผู้ชายคนนั้นไป เดิน เข้าไปในต้นไม้ รู้สึกอย่างนั้นแต่ก็ไม่ชนไม่กระทบอะไร ก็ผ่านต้นไม้ออกมาได้ ผ่านป่าน้ำออกมาได้ เมื่อออกจาก ป่า ก็มองเห็นเป็นเนินเขาสูง เที่ยวนี้ไม่คุ้น แต่ทางมาเมื่อกี้คุ้นๆอยู่ แต่พอออกจากป่ามาแล้ว ไม่คุ้น มันเป็นเนินเขาที่มองไปแล้วเห็นเป็นหมู่บ้าน มีลำธาร มีทุ่งหญ้าเขียวขจี มีดอกไม้ที่สำคัญที่สุด แสงแดดที่นั่นเป็นแสงแดดอ่อนๆ คือไม่จ้าไม่แสบผิว เป็นแสงทองอ่อนๆ ที่สำคัญ บรรยากาศบนท้องฟ้านั้นเหมือนกับมี ละอองของความชื้นหรือโปรยอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นละอองอยู่ตลอดเวลา เมื่อแสงของดวงอาทิตย์สาดส่องมาก็เกิดการระยิบระยับระยิบระยับ เป็นเหมือนรุ้ง ที่สำคัญบ้านแต่ละหลัง ที่อยู่ตามหุบเขาตามเรือนเขาตามเนินเขาต่างๆนั้น มันไม่ใช่บ้านของคนจน จะเรียกว่าบ้านก็ได้ เรียกว่าคฤหาสน์ก็ได้ เพราะมันใหญ่เหลือเกิน มันใหญ่โตมโหฬารที่สำคัญคือ บ้านแต่ละหลังจะเต็มไปด้วย ทาสบริวาร ทุกอย่างครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้คนทาสทาสีทาสาวมีครบหมดเลยอืม ชายคนนั้นหยุดลงแล้วชี้ไปตรงบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นจะมี ต้นเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าสีขาว เป็นซุ้มประตูอยู่หน้าบ้านก็คือประตูบ้านจะเป็นรั้วด้วยต้นไม้ ต้นไม้แล้วก็จะมีซุ้มต้นไม้ เฟื่องฟ้าเป็นซุ้มโค้งอยู่สวยงามมากเหมือนมีการ จัดแต่งเอาไว้อย่างงดงาม นั่นไงคุณยาย บ้านที่คุณยายสร้างไว้ อะ ยายยาย เคยสร้างตอนไหน ทุกอย่างที่คุณยายเห็นนะ คือทรัพย์สมบัติของคุณยายทั้งหมดเลยนั่นนะ ถ้าคุณยายไม่ส่งทรัพย์สมบัติมาจะสร้างได้ยังไงบ้านหลังเนี้ย ไม่ใช่จะ สร้างได้ง่ายๆนี่คุณยายสร้างบ้านหลังนี้เอาไว้ ในนั้นมีทาสบริวารมีทุกอย่างครบอาหารการกินทุกอย่างครบ และคุณยาย อยากจะไปไหนก็ได้ นะต่อไปไม่ต้องเดินเท้าให้เหนื่อยแค่นึกเฉยๆเนี่ย ก็ถึงแล้ว เอ๊ะ ท่านเจ้าคะ ตอนนี้ยายอยู่ที่ไหนนี่ยาย ยาย งงไปหมดแล้วยายไม่เคยมียายมีกระท่อมเล็กๆตอนนี้มันได้เวลาที่ลูกชายจะต้องกลับมาแล้วเอาไว้ก่อนเถอะบ้านก็ไม่เอาละเอาไว้ก่อนบ้านใครก็ไม่รู้ ตัวคุณยายนั้นแม้จะเห็นบ้านหลังใหญ่ที่เพียบพร้อมเต็มไปด้วยบริวารสวยงาม แต่เธอนั้นไม่ได้คิดถึงบ้านหลังนั้นเธอไม่ได้มีความดีใจสักนิด เธอคิดถึงแต่หน้าลูกชาย ว่าจะกลับมาที่กระท่อมที่เธออยู่ แล้วไม่เจอเธอแล้วเกิดหิวข้าวมาจะทำยังไง แล้วเกิดมันไม่มีเงิน มันจะเอาที่ไหนเพราะว่าแกเก็บเหรียญเก็บของคนเอาเงินทองให้แกแกก็จะเก็บใส่ตะกร้าหมากไว้ เพราะลูกชายแกมาแกก็จะเก็บไป ฉะนั้นปราสาทราชวังบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนไม่มีประโยชน์สำหรับคุณยายเลย